สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องน้องอะไรนะ
หนูนาค่ะ
หนูนา
ค่ะ
ที่เคยถ่ายรูปไหม เคยถ่ายรูปหน้ามอไซค์ไหม เคยไหม
เคยอยู่ค่ะ แต่ตอนมหกมั้งคะจำไม่ได้
อ๋อ
นานมากแล้ว
นานมาก วันนี้มากับสาวนุ่นบ่
ค่ะ วันนี้มากับน้อง
รุ่นเดียวกันเหรอ
ไม่ค่ะ หนูเป็นรุ่นพี่
พี่กี่ปี
สามปีค่ะ
สามปี
ค่ะ
อ๋อ รุ่นพี่น้องนุ่น เฟซชื่ออะไรนะ
พี่หนูนาค่ะ
พี่หนูนา
ค่ะ ภาษาไทยเลยค่ะ
พี่หรือพี่
พี่ค่ะ
พี่หนูนา
พอพานสระอีไม่หีบแล้วก็วักแล้วก็หนูนา
พี่หนูนา เรียนอยู่
ค่ะ ราชภัฏสุรินทร์
ราชภัฏสุรินทร์ครับ
ปีสามค่ะ
ปีสามแล้ว
ค่ะ
โสด
โสดค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
เดี๋ยวแฟนเห็นคลิปนี้นะ
ไม่ไม่เห็นเพราะว่าหนูไม่มีแฟน
หนูไม่มีแฟนจริงนะ
ไม่มีแฟน
อุ้ยหน้าตาน่ารักอย่างนี้ไม่มีแฟนไม่เชื่อหรอก ฮะ
หนูไม่มีแฟน
จริงๆนะ
จริง
แล้วตอนไหนจะมีล่ะ
ไม่รู้
มีตอนนี้เลยพี่
ฮะ
มีตอนนี้
หรือว่าน่ารักเกินไม่มีใครมาจีบ ฮะ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เอ้ย
ลากกี่โชว์ด้วยแขกรอยนี่นะ
<laughs> เฟซอะไรนะ
พี่หนูนา
พี่หนูนาในโทรศัพท์ดูหน่อยดิ
โทรศัพท์ไม่ได้เอาอันนี้มา
ไม่ได้เอามาเข้าไปดู
เพราะว่าแบตหมด <laughs> ก็เลยจะไปชาร์จ
พี่หนูนาชื่อเฟซพี่หนูนา
ค่ะ ภาษาไทยพิมพ์ไปเลย
หนูหนูหอยหีบนอหนูสะอูนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อหนูนาเราเนาะ
ค่ะ หนูนาเราเลย
อ๋อแล้วนี่จะเดินไปไหนเนี่ย
อันนี้จะไปรถค่ะจากโทรศัพท์
ไป
พี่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 อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผม
ไปที่รถ
รถยนต์
เฟซก่อน
ไปรถยนต์ โอ้ ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่ายังไม่มีแฟนเนี่ย
ใช่
ดูอ่ะหน้าตาดีมากเลย
ใช่
หุ่นก็ดีดูอ่ะ หุ่นดีมากเลยอ่ะ
แฟน
บ้านอยู่บ้านเดียวกันกับน้องนุ่นบ่
อยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่คนละบ้าน
คนละบ้าน
ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋อ เป็นลูกพี่ลูกน้อง
บ้านอยู่บ้านด้วยกันกับพี่กับน้องแค่นั้นเลย
อืม อันนี้จะไปเอาโทรศัพท์ใช่ไหม
ค่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหน เอามาเดี๋ยวรอตัวนี้นะ
หนูหนูยังไม่ชาร์จแบตเลยนะ
แบตหมดนี่
ค่ะ
เอาโอ้ยจะให้เขาดูเฟซหน่อยไหม
เนี่ยไม่ได้
เฮ้ยไหนแจ็คไหนดูเฟซหน่อยดิ
ครับ
ไหนดูหน่อย
ตัวอะไร
เฟซอ่ะ
อ่า โทรศัพท์ผมช้านะครับ
อันนี้เอ็งอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามโนนาอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเป็นน้อง
แกวครับ
เป็นน้อง
ผมชอบสาวรุ่นน้อง
สาวสาวรุ่นน้อง
ครับ
<laughs>
ถ้าคบกับผมผมให้คันนี้เลย
เหรอ
ผมซื้อคันใหม่
อันนี้มันนิสัยดีเด้เนี่ย จริงๆนี่นิสัยดี
ต้องไปดูเมื่ออะไรเจ็ดปีที่แล้วผม
ตั้งใจทำงาน เชื่อไหมว่า
ตินอ่ะ
ไหน
เจ็ดปีที่แล้วเป็นลูกน้องไม่ตินหรอก
โอ้นี่หนูนานี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสหน่อย มีเพื่อนกี่คนแล้ว
โอ้เพื่อนหนูไม่พันเดียว
เพิ่มยังครับ
ฮะ เพื่อนกี่คน
เพื่อนหนูพันเดียวเอง
พันเดียวเองนะ
เพิ่มยังเพิ่มยัง
ยัง <laughs>
นี่ครับ หนูนาหนูนารอรอรอดูเลยเด้อเดี๋ยวหนูนาจะมีเพื่อนเยอะกว่านี้เยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วหนูนาก็ต้องเลือกด้วยนะ
หนูนายจะขึ้นคันนี้
อย่ารับมั่วนะ อย่ารับมั่วนะเดี๋ยวกดดูก่อนเด้อ
พี่
เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนเยอะเลย
นี่หนูนาจะขึ้นคันนี้
เดี๋ยวจะตกใจ
เนี่ยเนี่ยหนูนาจะขึ้นคันนี้เลยนี่
ฮะ
ใช่ไหม นู่นคันนู่นคันนู้นเขาไม่ขึ้นเขียวเขียวอ่ะ ครับพี่ด้วยนะ พี่ของดำสีธรรมชาติเดินเขาไม่ขึ้น อ๋ออันนี้
อานูนา
อันนี้ไม่ใช่ชื่อเฟซดิ
ฮะ
มันให้กดติดตาม
อะไร
มันเพิ่มเพื่อนไม่ได้ มันแล้วแต่คนที่เพิ่มได้
เออแล้วแต่คน
อ้าว
คือมันเพิ่มไม่ได้ เออน่าเกลียด
ทำไมอ่ะ ฮะ
มันแล้วมันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนด้วยนะ
ใช่
หรือว่าเพื่อนเต็มแล้ว
ไม่ค่ะเพื่อนไม่เต็มเพราะว่าหนูเพิ่มให้เป็นติดตาม เพราะว่าบางทีมันก็
ติด
มันจะคัดคนบางคนก็จะเพิ่มเองเนาะ
เหรอ
ว้า
มันคัดคนแสดงว่านี่ไม่ผ่าน ไอ้แจ็คเองไม่ผ่านแจ็ค
พี่ผมไม่ผ่าน
เองอ่ะไม่ผ่านเองอ่ะ
เอ้ยบางคนมันก็เพิ่มได้บางคนก็เพิ่มไม่ได้
เออ เขาจะเอาเฉพาะคนหน้าตาดี
และดังใช่ไหม
เออ
ผมไม่ดังพี่ผมไม่ดัง ผมทำงานอย่างนี้เลยไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้น้องหนูนาไปเอาโทรศัพท์มาก่อน
ถ้าดังผมก็ไม่กล้าจีบเหมือนกันหรอก
ไป เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับครับ น้องหนูนาอู้หน้าตาดีได้หุ่นดีด้วยดูอ่ะ ยังไม่มีแฟนไหม เชื่อไหม เชื่อไหม
พี่น้องนุ่นใช่ไหมคะ
ฮะ
พี่นุ่นเหรอ
พี่นุ่นลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง เชื่อเหรอยังไม่มีแฟน
ส่วนมากคนหน้าตาดีเขาไม่ค่อยมีแฟนหรอก
ใช่ไหม ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
มันไม่คนไม่กล้าจีบกลัวมีแฟน
คนไม่กล้าจีบ
ใช่
โอ้ยตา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 ย
ทำไมหนูก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าหนูหน้าตาดี
จริงบ่
ไม่ไม่
หลงตัวเองอีกแล้วนี่ นี่เสียท็อปลงหรือยัง โอ้ ตอนไหนจะกินข้าวน่ะนะ โอ้ยังไม่ลงกินข้าวอีกไหม ต้องใส่ติดใจเจ้า เอส เค ศูนย์ สี่ แล้ว
เทกลับมาแล้ว
เดี๋ยวให้ยกกับขนกลับบ้านเลย
พี่เพิ่งกลับมาแล้ว
ไม่อ่ะ
พอเป็นสาวไม่ได้หรอก
โอ้ยเอ็งมันไม่คือเหรอ
เครียดเครียด
เขาอุตส่าห์บอกเฟซแล้วไหม
หน้าตาผมไม่ผ่านหรอก
กดเอ็งเอ็งกดไป
ราคาผมไม่ใช่หลักร้อยได้รถผมน่ะ
เอ็งกดไปแล้วมันไม่ได้ป่ะ
เขาว่าขึ้นมาขึ้นติดตามดิ
เนี่ย
ถ้าขึ้นเพิ่มเพื่อนน่ะใช่เลย
อ๋อ
ขึ้นติดตามนี่เหมือนเหมือนพี่อย่างนี้แหละแบบในเฟซนะเป็นเหมือนเหมือนยูทูบอ่ะ
เออ เออ
เขาเอาเขาเอาช่องทางยูทูบหรือเปล่า นี่พูดนะครับ
อุ้ยแดดร้อนมากเลยครับ แดดร้อนมาก โอ้ย จี เอ็ม ทำไมไม่เอาร่มมากางนี่ ไม่กลัวดำเหรอ ฮะ ไม่กลัวดำอ่ะ หรือว่ามีครีมกันแดดดี มีฮะ เหรอ น้ำดีเหรอวะ เอ้านี่มาจากไหนนี่ อู้นครตานี เพิ่งมาด้วยนี่ <coughs> โอ้คันนี้เพิ่งมาครับ โอ้เงามากเลย ตัวนี้เป็นรถห้างในไทยด้วยครับแต่ว่าผมว่าน่าจะย่นกระบะลงให้มันต่ำ อู้สายดินนี่สวยเลยดิ ต่ำเกินไปหรือเปล่ากระบะเนี่ย ว่ามันต่ำเกินไปนะ โอ้แดดร้อนมาก เอ้า เข้าไปเอาดินมาจากไหนมาเทเนี่ย โอ้ สะอาดแล้วสะอาดแล้ว เดินไปเดินมาแล้วก็หิวน้ำอีกแล้วครับร้อน อากาศร้อน
โอ้มีแต่ลมด้วยตุ๊กตุ๊ก
ไม้พยุงเนี่ยนะนะ ตุกตุกไม้พยุง โอ้เสียท็อปขับไม่ยอมลงเลย
ใครขับใครแมคโครนะเสียติด
เสียท็อป ฮะ
ใครขับนะ
เสียท็อป
อ๋อเสียท็อป
ติดใจ สงสัยติดใจมักทูแล้ว
เสียท็อปครับขับรถ แมคโคร
สัมภาษณ์สาวอย่างเมื่อกี้
สัมภาษณ์แล้ว
สาวนูนานะ สัมภาษณ์แล้ววะ
สัมภาษณ์นิดนึง
สัมภาษณ์ว่าอะไรบ้าง
แต่ว่ายังไม่ได้เยอะ
นี่ ยังไม่ได้เยอะ
สัมภาษณ์ลอยๆติดอีกแล้วติด
เอ้า ติดอีกแล้ว ยกดำยกดำยกดำ ยกดำ เอามันดังอะไรอย่างงี้
โหโหดับเลย
ฮะ ต่อพ่วงกับดำบ่ เอาถอยถอย เหยียบแรงๆเลย
ล้อล้อ
ป่าล็อกล็อก
เฮ้ยมันหนักคนขับหรือเปล่าวะ
มาหน้าก่อน
ฮะ
ตายแล้ว
เอาเอาให้ให้เจ้า เฮ้ยให้เจ้าของขับดูดิเอาได้ไหม
ไม่ได้หรอก ล้อหน้าขวางหรือเปล่า
เอาแรงๆเลยแรงๆเลย
เป็นดินทรายมันกระเด้า ล้อหน้า
เอาแรงๆเลย เสียอิวจัดให้
เอาเวลายกน้ำได้ยินเสียงไป
เดินหน้าเดินหน้า เออ
รถไถมาแล้วรถไถมาแล้ว
รถไถก็ดันไม่ขึ้นหรอกมันทิ่มหน้า
อู้ไอ้ตู้โต้เราเปิ้ลใหญ่เลยนู่นแจ็ค
เชื่อไหม โอ้ยมันร้อนแล้วอะนะ มันขึ้นไหมมันทิ่มหน้าได้ดิ
อ้าวยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกยกดำยกดำหน่อย ไก่อันนี้จะได้ไง
ฮะ
ไอ้เรารึง
ได้ตรา
เรา
โอ้โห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 
แจ็คร้อน
โหโหโห โอ้นั่นเป็นไรนะ
กูนี่ร้อนมากเลย
เฮ้ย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 ถอยถอยถอย โอ้ เดี๋ยวรถไถถอยไปก็ตำหรอกโอ้ตายตายตาย
ไม่ใช่ของเล่นนะแต่เมาอ่ะนี่เมาแล้วนี่
โอ้ อันนี้หาเรื่องเลยไอ้แจ็ค อู้ร้อนแล้วนี่พี่มิม มันร้อนแล้ว
ลูกน้องเท่าแก่ตินมาร้อนแล้วครับ
<laughs>
น้องใครนะ
ลูกน้องเท่าแก่ตินแล้ว
ไอพี่ติน
เออไม่ใช่ โอ้
เบรกไปเอาช็อตตั้งหากแล้วเนี่ย
เบรกมันไม่ได้อยู่ตลอดหรอกเด้อเบรกอ่ะ
โอ้เอา เอาเอา โอ้ไอ้นี่ ตายตายตาย
นั่นน่ะเอารถดำคันนี้แห้งน่ะไปชนด่ากันเลยเนี่ย
เออเออเออเดี๋ยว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 
ไปบอก
เดี๋ยวไปบอกมันก่อน
จัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถน้ำมาชนตูด เดี๋ยวเฮ้ยบอกใจมานี่ เออ เฮ้ย ไปมาไปมา เออนี่แหละนี่แหละมันนี่แหละมัน ของแท้ของแท้ ของแท้มาแล้ว โอ้ยเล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 ย เลย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป